สวัสดีครับ ผมมา เข้ากับอยู่ไอ รายการ สาวหล่มสัก พาเที่ยวพาชิมนะครับ วันนี้เราก็ บ่าวเลสก็ มี เมนู <laughs> บ่เมนูหรอก มีไก่ต้มน้ำปลามาฝาก แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้อข้าวมาดอกลืม ไก่โตครับ ไก่น้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลา มี อิหยังก็ ไอ้ปูอัด ไข่ห่างๆครับบ่มีโต ไปพริกหยวก แล้วก็ผักกินกับ มื้อนี้เลิกงานฟ้าวๆบ่ได้ไปซื้อหยังมาหลาย ก็สิมา นี่ล่ะเลิกงานมา <laughs> ฟ้าวๆก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังครับผม ซีฟู้ดแต่ว่าน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ็ดเองนะครับเด้อ มื้อนี้เราสิมากินไก่ ไก่ต้มน้ำปลากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ของ สูตร ผู้บ่าวเลสนะ มา มาชิมกันเบิ่ง ลองนี่ก่อน อืม อืม เดี๋ยวครับคุณน้องครับ บ่เกรงใจเด้อครับพี่น้อง ขอสีแบบเป็น นี่เลย จิ้มซีฟู้ด เขากินกับอาหารทะเลเดี๋ยวบ่าวเลสกินกับไก่ต้มปลานะ อืม อืม ครับพี่น้องเอ้ย อืมผักกับมีหยัง อืม มื้อนี้กินผู้เดียวครับผมมื้อนี้ สาวหล่มสักบ่ได้มากินนำ เพิ่นค่าเฮ็ดแบบเฮ็ดแนวกินของเพิ่นอยู่ครับผม สงกรานต์ชุดสงกรานต์ หยุดชดเชยบ่แม่นเขาหยุดให้บ่ครับผม จักสิได้กลับบ้านบ่บุหยุดชดเชยก็ได้ บ่ได้กลับก็หาแนวมาเฮ็ดกิน ลงเฮ็ดคลิปใหม่ครับผม
พูดถึงว่า พูดมาถึงว่า มันเป็นแค่นี้ทำแค่นี้ ไม่รู้ยังไง
เก็บเขียว
ไม่รู้หรอกเหรอ
ไข่อ่างหั่ง ไข่หั่งกับซีฟู้ด ลองกินของหรอก อืม อืม
คนจริงๆก็คือ แล้วก็ต้องตีตัว
ไก่ต้มปลาซื้อเขามาครับบ่เฮ็ดเอง
อ้าว ฉันนั่งตรงนั้นเลย ฉันแก่ ถ้าเราจะวางใจด้วยความรู้สึกฉันคงจะพูด
หนัง เอามากินกับน้ำปูอัด
ฉันไม่ได้อยากจะขอร้องอะไร ใครสักคนทำให้รู้ลืมไป
อืม ครับพี่น้องเอ้ย
ฉันจะมีช่องออนไลน์
กินได้ดอกไปใส่เขา
ต่อไปนี้นะคะไม่ต้องออกมาตรงนี้ค่ะเพราะโรงแรม ฉันเนี่ยจะสั่งคนงานให้หมด ว่าให้กินที่นี่ทุกอย่าง
เว้าเรื่องคลิปไปทะเลก็บ่ได้เล่นพี่น้องเอ้ย บ่มีคนเฝ้าของไปกันสองผัวเมีย อยากเล่นน้ำอยู่เห็นเขาเจ้าเล่นน้ำก็บ่ได้เล่น ย่างไปอยู่ ชายหาดก็ได้ มีโอกาสหน้าสิได้ไป อีกรอบอยู่ครับผมทะเล ชวนหมู่ชวนพวกไป วันหยุด
ผู้ชาย
บ่ต้องไปไกลหยังหลายครับผมเพชรบุรีก็พอละ
สิ่งนี้ฉันก็
มา
เรื่องที่มัน
มาเริ่มเลย เริ่มต่อเลย เขาเรียกว่ากินไก่คาโครงครับผมบ่แม่นกินงัวคาโครงเลย กินไก่คาโครง ข้าวเหนียวแซ่บๆเลยผมกินกับหยังก็แซ่บ
ตัวเราไม่ยาก จะโม้ เรื่องแกเขาไม่ได้เขียนใครไม่รู้เรื่อง
ยำขาเปื่อยขังกันพี่น้องเอ้ย เกรงใจเด้อครับพี่น้อง เกรงใจดอกคนมันอยาก คำนี้
โทรหาที่ว่าต้องคิดคนร้ายขนาดไหนเนาะดีนะเรื่องหัวได้
อืม นัวนัว
นี่ไม่รู้หรอกว่าอรนุชเป็นน้องของพิมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอรนุชเป็นคู่หมั้น
กินแบบสไตล์แบบเจ้าของนะครับผม
ที่ฉันพยายาม
สิแบบแบบ
ให้ไหม
เอามีดสีกคือยังผู้ดับผู้ดกผู้ดีเนี่ยบ่แม่นนะครับผม บ่ได้ทันสแต็กเขาเจ้า นี่แหละสีกกินบ้านๆนี่ครับง่ายๆ ต้องหลังโลกสูงโลกสวย สีกกินนี่นะทั้งที่แหละครับ จังแบบว่าบ้านๆบ่ได้กระแดะครับผม
อ้าว
นี่บ่ได้กระแดะเด้อครับเด้อเป็นมาแต่น้อยแต่ใหญ่แล้วจั่งซี้
เจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เที่ยวกรุงเทพเหรอคะ
อืม
แล้วคุณพิมมาพักนานไหมคะ ยังไม่เลย เขาไม่ เคยพูดใช่ไหม
แซ่บเกินกว่านี้บ่มีแล้ว
ผู้ชาย แต่ถ้าเขาไม่เคยมา เรื่อง ไม่มีทางถูก นี่อย่ามาเอาโง่แบบนี้ละ คน ยังไงก็มีทางถูกพวกอยากรักคนแบบนี้
ช่วงนี้ฝนก็ ลงเม็ดแหน่จักสิแรงบ่แรงฟ้าครึ้มมาว่าซั่นมื้อนี้
อะไรกัน ไปแล้วนะ รอเลย
สำหรับมื้อนี้ก็ สาวร้อยเอ็ด <laughs> สาวร้อยเอ็ดบ่าวร้อยเอ็ดกับไอ้ช่องสาวหล่มสัก พาเที่ยวพาชิมนะครับผมก็ฝากเมนูง่ายๆไก่ต้มน้ำปลากับ กินแบบ โอ้บ่บ่อยากเคยกินดอกบ่รู้ว่าไผเคยกินบ่นะ ไก่ต้มน้ำปลากับแจ่วซีฟู้ดนะครับเฮ็ดเองเดะ แต่ว่าไก่น้ำปลานี่ซื้อเฮ็ดมาซื้อมาเอง
แล้วก็ คงทำ
ซื้อมาเอง บ่ได้เฮ็ด สำหรับมื้อนี้ก็ บ่าวเรดก็ฝาก ไว้เพียงส่ำนี้ เดี๋ยวสิติดตามต่อในคลิปหน้านะครับ แล้วสำหรับก็ฝากคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับเด้อ
ลูกอยาก
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อ
โอเค ไม่แล้ว
มื้อนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม
ฉันต้อง
สวัสดีครับ
ฟัง